อ่ะครับก็วันนี้นะครับก็จะมา เอ่อสอนนะครับเทคนิคการกรีดยางสำหรับมือใหม่ นะครับ วิธีการกรีด แบบละเอียดนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ แนะนำว่าแนะรับรองนะครับว่า พี่น้องดูแล้วสามารถไป ประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูนะครับเทคนิคการกรีดยาง นะครับสำหรับ เจ้าชายมันนอกนะฮะก็ไปดูเลยนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่ไม่เสียเวลา นะครับ ก็ ไปดูเลย อ่ะนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบ ช้าๆนะครับ ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ก็ ถ้ามือใหม่นะครับ ก็แนะนำว่า ให้เอาลอกเอาขี้ขี้ยางตรงนี้นะครับ เอาออก นะครับ เพื่อ นี่นะครับ เพื่อการดูเราจะได้ รู้นะว่า เยื่อเจริญมันอยู่ลึกแค่ไหนนะครับ แต่ถ้ามือเก่ามืออาชีพที่ชำนาญแล้วก็ ไม่เอาออกก็ได้นะฮะ เพราะว่าเราเราชำนาญ แต่มือใหม่ก็ควรเอาออกนะครับ อันดับแรกนะฮะ เราจะไม่ไม่เรียนรู้ในในเรื่องของ ท่อน้ำยางชั้นน้ำยางนะฮะวันนี้จะมาเรียนรู้ วิธีการกรีดนะครับ การจับมีดนะครับ ผมจะจับ มืออันนี้มือซ้ายนะครับ จับลักษณะแบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ มือขวาจับอย่างนี้หรือว่าจะเอาอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัด หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ นะครับ แต่ถ้าจับแบบนี้ไม่แนะนำนะฮะ มือขวาเอาไว้ข้างหน้าไม่แนะนำนะฮะ เพราะว่ามันกรีดยาก แล้วก็มือมือตัวนี้นะครับเนี่ย มันจะไปโดนหน้ายาง มันจะกรีดยากนะฮะ ก็การจับที่ถูกต้องต้องแบบนี้นะครับ นะฮะ เอามือซ้ายไว้ด้านนี้ มือขวาไว้ด้านหลังนะฮะ ก็ อันดับแรกนะฮะ เราก็จิก จิกให้ถึงท่อน้ำยางก่อนนะฮะ จิกบางๆนะครับ อย่าจิกหนา เนี่ย ตรงนี้มันถึงแล้วครับ ถึงท่อน้ำยางแล้ว เห็นไหมครับ พอมันถึงแล้วนะครับ เราต้องให้ แก้มมีดตรงนี้มาชิดกับหน้ายางนะฮะ แบบนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะชิด แล้วก็เราเอียงมีดออกเล็กน้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกรีด เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่น้ำยางก็จะออกประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ตาม เวลาเราลงสนามจริงๆนะฮะ เราจะกรีดช้าอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้ น้ำยางมันละมันอาบหน้า มันจะทำให้ ยางพาราไม่ออกนะฮะ ทำให้ท่อน้ำยางเนี่ย เกิดบาดแผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง กระตุกให้เร็วนะฮะ อ่ะไปดูต้นต่อไป นะครับ อ่ะไปดูต้นต่อไป อ่ะนะครับ เพราะว่าการกรีดกระตุกมันจะทำให้น้ำยางออกดี นะครับ ถ้าเรากรีดแบบ อ่าไม่กระตุกมันจะ ทำให้น้ำยางไม่ไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนถ้วยก่อนนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากเอ่อเอาออกเพราะว่ามันเสียเวลานะฮะ เพราะว่า ต้องรีบถ่ายคลิปนะครับ ก็ ดูนะฮะการกรีดเรากระตุกอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ย นะครับ คือการเราจิกปุ๊บ พอมาถึงแล้วนะฮะวิธีการกรีด แนะนำให้กระตุก กระตุกข้อมือนะครับ ดูนะฮะมือเราจะกระตุกอย่างนี้นะครับ เนี่ยจึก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 ไปเรื่อยๆนะฮะอย่างนี้ นะฮะ อ่าไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับ แบบนี้แบบลากเอา ไม่ได้นะฮะ มันจะคล้ายๆเรากระตุกแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ อย่างนี้ไม่ได้นะครับจึกจึกจึกแบบลากเอา กรีดแบบลากไม่ได้นะฮะเราต้องกระตุกจึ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 ก ไปอย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับ อ่ะเรามาดูนะฮะวิธีการกรีด เวลาเราลงสนามจริงๆนะฮะ ความเร็วจะอยู่ประมาณไหน นะครับดูนะครับ ดูนะฮะจิก ยังไม่ถึงอ่ะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้ำยางดูฮะการไหลของน้ำยางก็จะ ไหลแบบเสมอนะครับไม่เหมือนต้นเมื่อกี้นะครับ ต้นเมื่อกี้จะ ไหลแบบว่า เอ่อฝืดๆนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับขี้ไม้นะครับ การกรีดแบบว่า กรีดแบบกระตุกข้อมือนะครับดูเนี่ย นะครับ กิ่งไม้ก็จะไม่หนาแล้วก็มันจะ มันจะออกเป็นพวงนะครับดูอันนี้ นะครับ แล้วก็จะทำให้ยางพาราเนี่ยออกดี นะครับมันจะทำให้ ท่อน้ำยางเนี่ยไม่บาดเจ็บนะครับ นะฮะ นะครับก็ นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นที่สุต่อไป นะครับ นะครับ อันนี้จะกรีดมือเดียวให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ นะฮะ ครับเรา พยายามอย่าให้มันเข้าแก่นไม้นะครับ นะครับ แล้วก็จิกนะครับจิกแล้วก็ตวัดออกเนี่ยจิกบางๆนะครับ แล้วกรีดนะครับเอียง นะครับ เราต้องจิกให้ถึงท่อก่อนนะครับนี่ แต่พอมาถึงแล้วเราก็กรีดนะครับ เอาเปลี่ยนแล้ว นะครับ นะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ การกรีดแนะนำให้กระตุกมีดนะครับ ไม่แนะนำให้ซอยแบบดึงนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ขี้ไม้ก็จะ มันจะออกเป็นพวงอย่างนี้นะครับ อ่ะนะครับ คลิปนี้ก็เอ่อขอจบเพียง เดี๋ยวๆครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียง เอ่อเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่ทุกท่านนะครับที่ เอ่อเข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกริ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้เจ้าชายบ้านนอกก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ